ก็มาสวัสดีครับ นำชั้นหลานนะฮะหลานเจ้าแสนกลนะครับ ชุดนี้จะเป็นแสนกล มหานครนะครับ พรสวรรค์มูเซอร์ปลอกแดงนะครับผม สายแม่จะเป็นบิ๊กกัปมหานคร เยียมูเซอร์ดัมเรด้านะครับสายแม่จะเป็นชั้นหลานนะครับ คู่ละ สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับคู่ละ สองพันห้าร้อย รวมส่ง นะชื่นชอบก็ทักได้นะครับผม เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก สี่ แปด หก ห้า สามนะครับ คู่ละ สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ สนใจชุดนี้ก็ทักได้นะครับผม นี่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครมองว่าแพงไปก็ผ่านก่อนได้นะครับผมใครที่พร้อมปิดก็ทักมานะครับผม ครับปกลายๆนะครับเยียสวยนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ